สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษ เราจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่มีความสำคัญอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะ ดาวพระเสาร์จะโคจรมาร่วมกันกับดาวพระราหู มาเจอกันที่บ้านเรือนของดาวพระราหูนะคะ ซึ่งดาวพระราหูอย่างที่เราทราบกันดีว่า ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดนั่นก็คือเป็นเกษตราธิบดีอยู่แล้ว และดาวพระเสาร์ก็จะมาร่วมสมทบ ในทางโหราศาสตร์เชื่อว่าดาวพระเสาร์และดาวพระราหูนั้นเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะการโคจรมาเจอกันของทั้งดาวพระเสาร์และดาวพระราหูถือเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ จะนำมาซึ่งนวัตกรรมความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งเรืองให้กับแต่ละลัคนาราศี โอกาสที่ดาวพระเสาร์และดาวพระราหูจะมาอยู่ร่วมกัน ร่วมเรือนเดียวกันถือว่าหาได้ยากมากๆนะคะ ในหนึ่งชีวิตของคนเราที่เกิดมา อาจจะได้เจอเพียงหนึ่งครั้ง หรือสำหรับบางคนก็อาจจะไม่ได้เจอเหตุการณ์เหล่านี้เลยก็ว่าได้ ปรากฏการณ์ที่ดาวพระเสาร์และดาวพระราหูที่ได้โคจรมาร่วมกัน เคยเกิดมาแล้วในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเก้า นับว่าเป็นระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีค่ะ และในครั้งนี้ที่ดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูจะโคจรมาร่วมกัน จึงถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่อย่างมาก การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงความเจริญก้าวหน้าหรือนวัตกรรม ย่อมมีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เรามาเช็คกันไปในแต่ละลัคนาราศีนะคะ ว่าคุณจะได้รับอิทธิพลจากการที่ดาวพระเสาร์และดาวพระราหูมาร่วมกันอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญอย่างมากต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เพราะในระยะนี้ดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีมิถุน ได้ทำการโคจรถอยหลัง หรือโคจรพักองศามาร่วมกันกับดาวพระราหูค่ะ ซึ่งดาวพระราหูนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีมิถุนดาวทั้งสองดวงในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ และการโคจรมาเจอกันในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ ดาวทั้งสองดวงมาร่วมกันอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา ซึ่งเป็นภพเรือนแห่งปัญญา วิสัยทัศน์ ความเชื่อ ระบบความคิด การเดินทางไกล ผู้หลักผู้ใหญ่และโชคลาภค่ะ ดาวทั้งสองดวงเมื่อโคจรมาผ่านพบกันจะส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนไม่ว่าจะเป็นโลกทัศน์ที่กว้างไกลการยกระดับจิตใจจิตวิญญาณของคุณหรือแม้แต่ความมีชื่อเสียงความสำเร็จในชีวิตของคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวพระเสาร์คือดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะมรณะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงหมายถึงวิบากกรรมหมายถึงการสูญเสียก็ได้ความหมายของเขาค่อนข้างกว้างและในความหมายเชิงบวกก็หมายถึงมรดกค่ะรวมไปถึงการเดินทางด้วยนะคะส่วนดาวพระราหูนั้นก็เป็นดาวที่ให้ผลในแง่มุมของความทะเยอทะยานดาวพระราหูเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะดาวพระราหูนี้นะคะโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดคือเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่เรือนสุภะของดวงชะตาเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของคุณนั้นจะมีความสำเร็จในเรื่องของทรัพย์สินรวมไปถึงชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศจะมั่งมีค่ะ เมื่อดาวทั้งสองดวงโคจรมารวมตัวกันอยู่ในเรือนสุภะนี้นะคะชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของคุณเจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้งค่ะการพลิกโลกทัศน์พลิกทัศนคติหรือพลิกมุมมองความคิดของคุณไปได้เลยนะคะความคิดเก่าๆการยึดติดกับความคิดเดิมๆนะคะหากคุณเป็นคนเช่นนั้นในระยะที่ดาวพระเสาร์และดาวพระราหูมาเจอกันความคิดของคุณอาจจะเปลี่ยนไปค่ะมีมุมมองทางความคิดใหม่ๆมองโลกในมุมใหม่อาจจะเข้าใจสัจธรรมของชีวิตมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะชาวลัคนาราศีมิถุนหลายคนหลายท่านจะมีการเปลี่ยนจิตหรือว่าอาจจะได้เจอกับหนทางแห่งปรัชญาก็ได้เป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้ผลาญระบบความคิดเก่าๆแล้วก็ได้เกิดระบบความคิดใหม่ๆที่ส่งพลังและลึกซึ้งกว่าเดิมค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวพระราหูที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะมันหมายถึงการเรียนรู้สิ่งแปลกใหม่หรือการทำอะไรที่นอกกรอบค่ะเพราะฉะนั้นผู้ที่สนใจในเทคโนโลยี เอ ไอ นะคะศาสตร์ลับปรัชญาจิตวิญญาณจิตวิทยาค่อนข้างที่จะเหมาะกับคุณค่ะในระยะนี้ค้นคว้าหาความรู้มาเพิ่มพูนทักษะหรือเพิ่มพูนปัญญาให้กับตัวเองถือว่าเหมาะมากๆไม่พอเท่านั้นนะคะจะมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมิถุนได้เดินทางไกลได้ไปต่างประเทศเปิดโลกเปิดประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานต่างประเทศการไปศึกษาเล่าเรียนต่อต่างประเทศดวงดาวมันค่อนข้างส่งเสริมนะคะดาวพระเสาร์คือการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงดาวพระเสาร์คือการสูญเสียหรือการออกจากจุดเดิมๆออกจากบริบทเดิมๆแล้วไปสู่บริบทใหม่ๆค่ะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยสถานที่ทำงานหรือแม้แต่เปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะยิ่งดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสุภะมันก็ยิ่งตอกย้ำนะคะว่าดวงชะตาของคุณนั้นจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับคลังเอ่อเกี่ยวข้องกับทางไกลมันอาจจะเป็นการเกี่ยวข้องกันกับผู้คนที่อยู่ทางไกล หรือตัวคุณไปอยู่ในที่ไกลบ้านไกลถิ่น หรือความคิดของคุณมันจะไกลกว่าเดิมออกจากกรอบเดิมๆออกจากความคิดมุมเดิมก็ได้นั่นก็หมายถึงการยกระดับความคิดหรือยกระดับทางจิตใจนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนเหมาะมากนะคะที่คุณจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างรากฐานที่ดีให้กับชีวิตในช่วงที่ดาวพระราหูมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสุภะเป็นจังหวะที่ตัวคุณนั้นจะได้รับการยกย่องมีชื่อเสียงค่ะซึ่งตรงนี้นะคะก็น่าจะเป็นชื่อเสียงจากการทำงานไม่ว่าคุณจะอยู่ในแวดวงวงการทำงานใดพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดพอดาวพระเสาร์เข้ามาสมทบดาวจะยิ่งส่งพลังให้กันค่ะจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันค่ะโปรเจกต์เก่างานเก่าที่คุณเคยล้มเลิกเคยเลิกทำไปเอากลับมาทำใหม่ได้เลยมาเปลี่ยนรูปแบบการทำหรือเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาผสมผสานกับเรื่องราวเก่าๆมันก็จะกลายเป็นความสำเร็จหรืออาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่คุณสามารถทำได้ยิ่งชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดนะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับของเก่าสินค้ามือสองของโบราณหรือของที่มีคุณค่าทางจิตใจก็จะยิ่งส่งผลดีนั่นเองค่ะในช่วงที่ดาวพระเสาร์ดาวพระราหูโคจรมาสถิตร่วมกันอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาคุณจะได้ยกระดับฐานะของตัวเองด้วยนะไม่ว่าจะเป็นการยกระดับในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยการเงินการทองรวมไปถึงทรัพย์สินชาวลัคนาราศีมิถุนก็มีเกณฑ์ที่จะได้ครอบครองทรัพย์สินที่มีมูลค่ามีราคามากกว่าเดิมบางคนยังไม่มีบ้านก็ได้ซื้อบ้านบางคนยังไม่มีรถก็ได้ซื้อรถหรือบางคนมีอยู่แล้วก็ได้ซื้อได้หามาเพิ่มเติมค่ะนี่แหละค่ะคือคำว่าสุภะไม่ได้หมายถึงแค่ทางไกลทางต่างประเทศหรือผู้หลักผู้ใหญ่เท่านั้นสุภะยังหมายถึงทรัพย์สินหมายถึงอสังหาริมทรัพย์และก็ยังหมายถึงการแต่งงานการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวชีวิตของคุณจะก้าวเข้าสู่ความมั่นคงค่ะสำหรับท่านใดที่มีคู่รักคนรักเป็นแฟนกันคบหาดูใจกันมานานแล้วก็อาจจะได้ตกลงปลงใจแต่งงานวางแผนอนาคตร่วมกันมีบุตรมีลูกซื้อบ้านซื้อรถอย่างที่สมัยได้บอกไปนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดที่แต่งงานแล้วก็อาจจะได้ต่อยอดอย่างเช่นได้ทำธุรกิจร่วมกันนะคะหรืออาจจะมีแพลนที่จะทำอะไรเสริมเพิ่มเติมในอนาคตด้วยกันกับคนในครอบครัวก็ได้ค่ะเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนจะก้าวเข้าสู่ความมั่นคงและความสำเร็จอย่างยั่งยืนค่ะในจังหวะที่ดาวพระราหูและดาวพระเสาร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตานี้นะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้ก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้หากคุณลงมือทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจนะคะต้องเน้นย้ำนะว่าต้องเป็นการลงมือทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจค่ะแม้ว่าดวงดาวจะโคจรมาส่งอิทธิพลต่อคุณมากเท่าไหร่แต่ถ้าตัวคุณไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้มีความมุ่งมั่นไม่ได้วางแผนอย่างเป็นระบบระเบียบไม่ได้มีวินัยในการทำอิทธิพลเหล่านั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองด้วยนะคะในจังหวะที่ดาวใหญ่โคจรเข้ามาให้คุณให้ประโยชน์แบบนี้ไม่ได้เป็นจังหวะที่หาได้ง่ายๆนะคะอย่างที่ได้อธิบายไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าเกิดครั้งล่าสุดคือเมื่อประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วและในการที่ปรากฏการณ์ครั้งนี้ได้วนกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งสมัยก็มองว่ามันจะต้องมีความพิเศษอย่างที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณอย่างแน่นอนค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะชาวมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ